ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าระหว่างน้ำปลากับแม็กกี้ที่เขาไม่ได้จ่ายกู มันต่างกันยังไง อันไหนอร่อยกว่าลองชิมจากน้ำปลาก่อนเลยนะครับผมโอเคน้ำปลานี้ผมก็กินทุกวันนะครับแม่งอร่อยชิบเป่งเลยแต่แม่งไม่เคยจ่ายกูนะครับไม่เป็นไรโอเคเนี่ยผมจะหยดแบบนี้นะ หกนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับน้ำปลานะครับเป็นน้ำปลาของแท้ไม่ใช่น้ำปลาสันเจิ้นนะครับ เค็มชิบหายเลยทุกคนเค็มมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอดูดน้ำก่อน มาเดี๋ยวผมจะมาลองชิมแม็กกี้กันเลยนะครับครั้งนี้เยอะเกิน จะลองชิมนิดนึงนะ อืมอันนี้ก็ไม่เลวนะ ทำเป็นเล่นไป โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปคลุกกับข้าวนะอันนี้ผมก็ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ข้าวคลุกแม็กกี้อันนี้ข้าวคลุกน้ำปลามาลองชิมกันเลยผมผสมกันในอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับมาลองชิมกันเลยว่าไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากน้ำปลากันก่อนเลย อืม อร่อยครับ basic กินทุกวันครับ จนนะ อืมอันนี้อร่อย เอาออกไปดิ ต่อไปข้าวคลุกแม็กกี้ครับผม ไม่อร่อยแล้วทุกคนชอบอันไหนมากกว่ากันเม้นมาดูเลยครับผม